กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ผมจะทำการอัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Battle Pass Season ที่ เก้า ที่มีการปล่อยโดยตรงจากเพจ Official โดยตรงเลยผม อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าข้อมูลในคลิปนี้ผมเป็นข้อมูลจาก Official โดยตรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนในซีซั่นที่ เก้า เพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าคราวนี้ซีซั่นที่ เก้า ตัวเกมจะมีอัปเดตเพิ่มเติมอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันคำถามแรกกันก่อนเลยผมที่หลายคนเนี่ยถามมาเยอะมากๆว่าพี่ครับแล้วเซิร์ฟเทสตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น beta สามจุดศูนย์ เนี่ยจะเปิดตอนไหน อันนี้ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ผมเซิร์ฟเทส beta สองจุดศูนย์ เนี่ยปิดแล้วผม แล้วก็มีข้อความขึ้นมาประมาณว่าตอนนี้เนี่ยทางงานของผู้พัฒนาเนี่ยเตรียมที่จะปล่อย patch เอ พี เค ก็คือ patch ดาวน์โหลดของตัว สามจุดศูนย์ ให้เราเนี่ยลองเล่นกัน แต่จะปล่อยมาตอนไหน อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ผม แต่การคาดเดาของพี่ลิงเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะปล่อยประมาณสักวันนี้ผมตอนประมาณหลังเที่ยงคืน หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้า เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าพี่ลิงได้ข้อมูลมา เดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็เอาลิงก์แปะให้ทุกคนเนี่ยได้ดาวน์โหลดกันนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าเขาก็รอกันทั่วโลกนะสำหรับเซิร์ฟเทสตัวใหม่นี้นะ ต่อมาผมกับการสปอยรูปภาพหลักทั้ง สาม อย่างนี้ผมที่มาจาก Official ในเซิร์ฟ Global ก็มาคอมเมนต์ดูกันทีละอย่างนะ มาเริ่มกับรูปแรกเลยผมเป็นปืน ไอ ซี อาร์ วัน แล้วก็สังเกตได้ว่าตรงด้านท้ายของพันท้ายปืนเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมครับผม ถ้าเกิดว่าสปอยในส่วนของตัวระบบ gunsmith แล้วก็สปอยในส่วนของตัวระบบตุ้งติ้งหรือคือระบบ charm ที่เป็นตัวยูนิคอร์นติดข้างปืน ก็เป็นในส่วนของตัวรูปแบบปรับแต่งแบบใหม่นะ ต่อมากับภาพที่สองครับผม อันนี้ก็สังเกตได้ว่าจะเป็นการปลดล็อกในส่วนของตัว skin ฟรีของตัวปืน โดยสำหรับเจ้า skin ปืนเหล่านี้ผมเราจะได้จากการปลดล็อกทำ mission ต่างๆ อย่างเช่นทำภารกิจฆ่าศัตรูโดยการยิงหัว เล่นโหมดยึดฐาน หรือใช้อุปกรณ์ต่างๆ จนครบกำหนดก็จะเป็นการปลดล็อก skin ของตัวปืนผมบวกถึงการเก็บเลเวลของตัวปืนถึงเลเวลที่กำหนดเอาไว้ก็จะเป็นการปลดล็อกให้ส่วนหนึ่งรวมถึงบาง skin ก็ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องเก็บ skin นี้ skin นี้ให้เต็มเลเวลตันแล้วถึงจะสามารถปลดล็อกได้ และนอกจากนั้นผมจะมีการเพิ่มเติมในส่วนตัวรูปแบบของกล้องเล็งแบบใหม่ หรือก็คือตัวเลเซอร์เล็งลายใหม่ ที่จะได้จากการปลดล็อกคล้ายๆกับตัวของ skin เหมือนกันนะ ก็คือต้องทำ mission ถึงกำหนดเอาไว้ แล้วก็รูปภาพสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็ confirm ว่าเป็นในส่วนตัวระบบ gunsmith นะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยผม เพราะว่าในสังเกตว่าในส่วนของตัว magazine ปืนเนี่ยยาวผิดปกติ แล้วก็พันท้ายของตัวปืนเนี่ยโดนเอาออกนะ ก็จะทำให้ตัวปืนเนี่ยมีโมเดลที่เปลี่ยนแปลงไป และต่อมาผมก็ตามด้วยคลิปตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Official โดยตรงเลยผมที่จะมีการสปอยอุปกรณ์แล้วก็ของต่างๆที่จะเพิ่มเข้ามาในโหมดของ Battle Royale ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงจะค่อนข้างสรุปให้ฟังทีละอย่างแล้วกันนะแบบละเอียด โดยในสิ่งแรกเนี่ยที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยผมก็คือตัวปืนในโหมดของ Battle Royale มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ในซีซั่นที่ เก้าครับผมแล้วก็อัปเดตมาค่อนข้างเยอะมากรวมถึงคลาสใหม่ที่เป็นคลาสแฮกเกอร์ โดยในส่วนของรายชื่อตัวปืนที่อยู่ในคลิปนี้ผมที่มีการ confirm มาแล้วว่าจะเข้ามาในส่วนของโหมด Battle Royale เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สิบห้า กระบอกด้วยกันเลยผม ก็จะมีปืน บี เค ห้าสิบเจ็ด ปืน ไอ ซี อาร์ วัน ปืน เค เอ็น สี่ สี่ ปืน เอช บี อาร์ เอ สาม ปืน เอช วี เค สามสิบ ปืน ดี อาร์ เอช ปืน โรคัส ปืน Outlaw ปืน Chopper ปืน Razorback ปืน เอช จี สี่สิบ ปืน Pharo ปืน Cordite ปืน คิว ยู เก้า และปืน เค ไอ เอ็ม สองหกสอง แต่ในส่วนของการมาเนี่ยพี่ลิงก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาทีเดียวหมดทั้ง สิบห้า กระบอกเลยหรือเปล่า หรืออาจจะแบ่งครึ่งมาทีละซีซั่นกับซีซั่นที่ เก้า แล้วก็ซีซั่นที่ สิบ ในส่วนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะ และต่อมาผมก็ตามมาด้วยคลาสใหม่กับคลาสแฮกเกอร์ที่จะเข้ามาในซีซั่นที่ เก้า แบบแน่นอนแล้วผม อันนี้ confirm เลยนะ ลักษณะของตัวคลาสเนี่ยก็จะเป็นว่าเราสามารถที่จะแฮกในส่วนตัว skill คลาสของศัตรูได้ในบางคลาสครับผมทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้คลาสได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคลิปจาก Official โดยตรงนะ ก็เป็นรูปแบบของการทำงานของตัวคลาสอันนี้นะ และยังมีความสามารถในการปิดแผนที่ของศัตรูเนี่ยได้ในระดับหนึ่งด้วยนะ และต่อมาอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือระบบ gunsmith ที่สามารถใช้งานได้ในโหมดของ Battle Royale ผม ในส่วนนี้พี่ลิงก็ทำคลิปแล้วนะ ก็คือตัวของ AirDrop เนี่ยที่ตกลงมา เราสามารถที่จะเข้าไปเก็บแล้วก็ดึงในส่วนตัว Loadout ที่เราเนี่ยเซตเอาไว้ก่อนเริ่มเกมได้ครับผม อันนี้ก็สังเกตว่าในส่วนตัวปืนคอได้เนี่ยมีกระสุน หนึ่งร้อย ลูกกับปืน คิว ยู เก้า มีกระสุน หนึ่งร้อย ลูกที่มันมากกว่าปกติมากๆ เพราะฉะนั้นก็ทำให้สีสันของการเล่นในโหมด Battle Royale เนี่ยก็มีรูปแบบการเล่นที่กว้างขึ้นกว่าเดิม และต่อมาผมกับการปรับหน้าตา interface ของตัวเกม อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เคยเห็นพี่ลิงหรือว่าเคยดูคลิปพี่ลิงในการเล่นเซิร์ฟเทสเนี่ยก็จะพอเห็นแบบคร่าวๆเลยว่า interface ของตัวเกมทั้งในโหมดของ Battle Royale และในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่พอสมควรนะผมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการปรับ skill ปรับในส่วนตัวอาวุธให้ดูง่ายขึ้น ปรับในส่วนของตัว skin ต่างๆ ให้เราสามารถเลือกกดใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องเสียเวลาในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในการหา skin ต่างๆนะ และต่อมาผมในส่วนของตัว perk ใหม่ใน Battle Pass season ที่ เก้า อันนี้ก็ confirm ว่าใน สาม ตัวในเซิร์ฟเทสเนี่ยที่พี่ลิงเคยทดสอบไปแล้วเนี่ยก็จะจับยัดลงแน่นอนนะ แต่จะมาทั้ง สาม ตัวเลยหรือเปล่าใน season เก้า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนที่เซิร์ฟจริงเนี่ยอัปเดตเข้ามานะ แล้วต่อมาในส่วนของตัวทีมครับผม อันนี้ก็น่าจะ confirm แล้วว่าเป็นในส่วนตัวสงครามโลกครั้งที่ สอง แล้วก็แผนที่ใหม่ที่จะมาเป็นแผนที่แรกในการอัปเดตเนี่ยก็จะเป็นด่าน Shipment นะ confirm จากทางด้านของ Official Page Thailand นะผมที่การันตีว่าด่านใหม่เนี่ยเป็น Shipment แบบแน่นอนแล้วนะ และต่อมาผมกับโปรไฟล์คำใบ้ของเพจหลัก Official ที่มีการปล่อยมาผมที่จะเป็นลูกศรขึ้นลูกศรลง แล้วก็สัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่ชี้ขึ้น อันนี้เนี่ยจากที่ลิงไปหาข้อมูลมาผมเจ้าตราสัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นตราสัญลักษณ์ที่เป็นตัวกล้อง scope ของตัวปืนในสงครามโลกครั้งที่สองโดยในส่วนของตัวปืนที่พี่ลิงไปเช็คข้อมูลมาผมตัวปืนที่ค่อนข้างมีกล้อง scope แบบนี้แล้วก็ตรงแล้วก็อยู่ในทีมสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็คือปืน เค อาร์ เก้าแปด เค โดยเมื่อเราทำการเปรียบเทียบระหว่างกล้อง scope เค อาร์ เก้าแปด เค เนี่ยแบบดั้งเดิมกับในส่วนตัวโลโก้ Spoil Emotion มาเนี่ยก็สังเกตว่ามันค่อนข้างมีสัญลักษณ์ที่ใกล้เคียงกันมากเลยผม แล้วก็ของตัวปืน เค อาร์ เก้าแปด เค ในจังหวะที่เราเนี่ยถอด scope กล้องออก ก็สังเกตว่าศูนย์เล็งของมันเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันมากเลยกับ Emotion สัญลักษณ์ที่เขาให้มา นั่นก็เลยทำให้ลิงคิดว่าเฮ้ยหรือว่าปืนใหม่ที่จะมาในซีซั่นที่ เก้า เนี่ยแล้วมันก็ตรงกับสงครามโลกครั้งที่ สอง ด้วยจะเป็นปืน เค อาร์ เก้าแปด เค ที่เป็นกึ่ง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 สาย sniper อ่ะในส่วนนี้ผมสุดท้ายเนี่ยจะมาจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เพียงแค่ว่าและในส่วนของตัวคำใบ้เนี่ยมันค่อนข้างออกมาในแนวนี้นั่นเองนะในสุดท้ายนี้จะใช่หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ และก็เข้าประมาณนี้สำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากเพจ Official โดยตรงที่มีการปล่อยมาผมก็เป็นการ confirm ยืนยันเลยว่าข้อมูลในตอนนี้ที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงจังแบบแน่นอนเลยผม ในส่วนนี้เนี่ยอาจจะมีข้อมูลอื่นๆที่มีเพิ่มเติมมาในภายหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวพี่ลิงเนี่ยจะรีบทำคลิปแล้วก็รีวิวทุกคนเนี่ยได้รู้กันก่อนนั่นเองเนาะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไปและสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ